Chippo193 ตอน การบ้านในป่าช้า EP 1ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
นักเรียนทุกคนวันนี้วันอะไรคะ วันศุกร์ครับคุณครู
ครูโย่งไปไหนครับ
ครูโย่งท้องเสียตั้งแต่เช้าละมาสอนไม่ได้ ให้แว่นครูโย่งจุดๆว่ะ
เนี่ยแหละมันเป็นบาปกรรมของการกินไม่ยอมแบ่ง
มันถึงขั้นเป็นบาปกรรมเลยเหรอ ในเมื่อวันนี้เป็นวันศุกร์ครูจะให้การบ้านง่ายๆแทนครูโย่งนะ
ก็ขอให้มันง่ายจริงๆแล้วกัน
ง่ายสิ ครูจะให้จับกลุ่มกัน5 คนทำไมอะครับ เป็นงานกลุ่ม พวกเธอยังไม่เคยทำงานกลุ่มกันเลยใช่ไหมล่ะ
ครูจะให้เราจับกลุ่มมั่วสุมกันทำอะไรล่ะครับ
ไม่ได้ให้มั่วสุมแต่ให้ทำงานด้วยกัน ให้ทำสารคดีเกี่ยวกับอะไรก็ได้ แล้ววันจันทร์นำมาส่งครูนะ ครูดาวเรืองครับ คะ พวกเราเป็นเด็กประถมนะครับ การบ้านมันยากไปไหมอ่ะ เป็ดเคยได้ยินคำสุภาษิตที่ว่าเข็นครกขึ้นภูเขาไหมคะ เคยครับ นั่นแหละค่ะ เลิกเรียนได้ เดี๋ยวนะ เข็นครกขึ้นภูเขาแล้วยังไงอ่ะ
มันเกี่ยวอะไรกันวะ ครูดาวเรืองหนีไปแล้ว
ในขณะที่ครูโย่งกำลังจู๊ดๆอยู่นั้น
โอ้ยเพลียรอบที่3แล้วมั้งวันนี้
ครูโย่ง
ตกใจหมดเลยใครวะเนี่ย
พวกผมเองครับ เป็ดเปิ้ลแว่น
แล้วมาทำอะไรหน้าห้องน้ำเนี่ยครูสาหนีมาเข้าห้องน้ำพาลงแล้วนะ อ้าวเฮ้ยโทรศัพท์ ควรซื้อใหม่หรือควรล้างดีวะ
ล้างครับ
ไม่ต้องมาออกความเห็นเลยว่าแต่มีอะไรกันมาถึงหน้าห้องน้ำเลย
ครูดาวเรืองให้การบ้านโหดครับ
โหดยังไง
ให้พวกผมจับกลุ่มกัน5 คนทำสารคดี
อ้าวก็ดีแล้วนี่ถือว่าครูดาวเรืองปราณีพวกเธอมากแล้ว
ยังไงอะคะ
เพราะตอนแรกครูกะว่าจะให้พวกเธอจับกลุ่มกันไปปล้นร้านทอง ครูล้อเล่นที่ครูดาวเรืองสั่งน่ะง่ายแล้วไปทำกันซะ เสร็จธุระแล้วก็รีบไปกันซะครูกำลังถึงจุดสุดยอด เฮ้ยมันกำลังจะมามันกำลังจะมา
ไปเป็ดแว่นจับกลุ่มก็จับกลุ่ม
โอ้ยขอบคุณสวรรค์
หลังจากคุยกับครูโย่งเสร็จ แก๊งเด็กสเปซก็ได้มาหาสมาชิกที่เหลือ
เร่เข้ามาเร่เข้ามากลุ่มนี้ดีอยู่แล้วรวย
ข้าว่ากลุ่มเราไม่ค่อยมีคนอยากเข้าร่วมว่ะ
ไม่จริงหรอกเดี๋ยวค่อยดูอีกสัก 2-3 วันก็ได้ครบแล้ว
มันก็เกินกำหนดส่งการบ้านแล้วดิวะ
อย่ามัวแต่บ่นได้ไหมมาช่วยกันเรียกลูกค้า
เพื่อนร่วมกลุ่มไม่ใช่ลูกค้า
เฮ้ยเป็ดเปิ้ลเรามีวิธีดีแหละ
เหลามาสิ
ไม่เหลาเดี๋ยวทำให้ดูเลย
ไว้ใจมันได้ไหมเนี่ย
ถึงแว่นมันจะขี้ลืมแต่มันเหลี่ยมจัดนะชมเหรอด่า กูไม่ทำแล้ว
เปิ้ลเธอขอโทษไอ้แว่นเดี๋ยวนี้เลย
ขอโทษ ดังๆขอโทษไม่มีหางเสียง
ขอโทษค่ะ
ต้องลงท้ายด้วยสาธุด้วย
กูว่าล็อกคอต่อยท้องมันเลยดีกว่า
หายโกรธแล้วอยู่ดีๆก็หายโกรธไม่รู้เป็นไง
อ่ะงั้นโชว์เลยวิธีเรียกคนที่ว่า
ทุกคนฟังทางนี้ กลุ่มของเราจะทำกันแค่3คนที่เหลือเอาคะแนนไปฟรีๆ
ไอ้แว่นนั่นเจ้าเอ่ยอะไรออกมานะ
เพื่อ ลองคิดดูให้ดีๆนะถึงเราบอกว่ามันไม่ต้องทำก็เหอะแต่พอถึงเวลาถ้าไม่มีงานส่งมันก็สวยด้วยใช่ไหม
ใช่
ทีนี้ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องช่วยทำ
โอ้พระสงฆ์เหลี่ยมจริงว่ะ จองเว้ยจอง
ขอที่ว่างหนึ่งที่นั่นไงเห็นไหม
ซัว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 
จ๊ะเอ๋
เฮ้ยเอาเรื่อง
รู้สึกนับถือเราขึ้นมามั่งยัง
เริ่มนับถือแล้ว
กราบเท้าเราสิ
เฮ้ยเปิ้ลเราเห็นด้วยนะล็อกคอต่อยท้องมันเถอะ
ทีนี้กลุ่มเป็ดก็ได้คนครบแล้วใช่ปะ
1 2 3 4 5ครบแล้ว
โอเคดีละงั้นเราจะได้ไปหากลุ่มมั่ง
มึงอยู่กลุ่มนี้
อ้าวเหรอ
ขั้นต่อไปก็เรียกหัวหน้ากลุ่มอ่ะใครจะเป็นหัวหน้ากลุ่มยกมือ โอเคทุกคนเป็นหัวหน้ากลุ่ม ถุยจะบ้าเหรอหัวหน้ากลุ่มมีได้คนเดียว
งั้นเราจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการเลือกล่ะ
เออนั่นสินะ ขี้อ่อนและเหลามา ใครเล็บดำสุดคนนั้นได้เป็นหัวหน้ากลุ่ม นี่มันหลักเกณฑ์ประเภทไหนวะเนี่ย
ใครเล็บดำสุดได้เป็นหัวหน้าเนี่ยนะ
ใช่เดไหนโชว์ดิ โอเคข้าได้เป็นหัวหน้ากลุ่ม
มันดูยังไงของมันวะเนี่ย เพื่อตัดปัญหาความวุ่นวายถือว่ามติเอกฉันท์
ขั้นต่อไปเป็นการประชุมว่าเราจะทำสารคดีเกี่ยวกับอะไร เสนอมาทีละคนนะแล้วเราจะเป็นคนอนุมัติเองว่าผ่านหรือไม่ผ่านโอเคได้อ่ะเรามาเริ่มจากควักก่อน
เราขอเสนอทำสารคดีผี
เฮ้ยนายจะบ้าเหรอ
เราว่ามันน่ากลัวเกินไปนะ
บ้าบอ ตกลงตามนี้ ไหนเมื่อกี้เองบอกว่าให้เสนอมาทีละคนก็ข้าชอบอันเนี้ยมีอะไรป่ะข้าเป็นหัวหน้ากลุ่มมีสิทธิ์ตัดสินใจโค่นบัลลังก์ซะดีมั้งหุบปากไอ้พวกกบฏ ไอ้นี่บ้าอำนาจนี่หว่าแน่นอนเพราะข้าคือทรัมป์หัวหน้ากลุ่มสารคดีผี อ่ะงั้นก็ตามนั้นเลยอ่ะเธอแนะนำแผนการของเธอสิ
พวกเธอรู้จักป่าช้าท้ายโรงเรียนปะฮะท้ายโรงเรียนเป็นป่าช้าเหรอใช่แล้ว
ใครมันเป็นคนตั้งโรงเรียนติดป่าช้าวะเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ครูโย่งเรียกว่าไอ้หัวล้านมั้งเรียกตามครูโย่งเดี๋ยวก็ซวยหรอกนั่นครูใหญ่
อ่ะแล้วยังไงต่อคืนนี้4 ทุ่มมารวมตัวกัน
ดูเองมีความสุขเนาะแล้วต้องเตรียมอะไรมามั่งน่ะ
พวกเธอมาตัวเปล่าก็พอเดี๋ยวเราเตรียมเองโอ้ยขนาดยังไม่เริ่มเราก็รู้สึกขนลุกแล้วอะ
ไร้สาระผีมีจริงที่ไหน
ที่คอเธอไง
ไหนวะ คอของใคร
ไม่ใช่คอเราใช่ไหมเราล้อเล่นเอาล่ะคืนนี้เจอกัน
ข้าเปลี่ยนใจตอนนี้ทันไหมกษัตริย์ตรัสแล้ว
ไม่คืนตังค์
เมื่อถึงเวลาเลิกเรียนแล้วเป็ดกลับมาที่บ้าน
ไม่ได้
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยพ่อ
ไม่รู้ละกูชิงพูดก่อนเลยวันนี้บทกูน้อย อ่ะงั้นเรามาเริ่มกันใหม่
พ่อผมขออนุญาตไปทำงานกลุ่มกับเพื่อนครับ
เออได้สิไปตอนไหน
4 ทุ่ม
4 ทุ่มเลยเหรอดึกไปไหมเนี่ยไปบ้านใครอะลูก
ไม่ได้ไปบ้านใครไปป่าช้า
โอเคพ่อสนับสนุน
จะไม่ห้ามผมหน่อยเหรอพ่อ
เราเป็นลูกผู้ชายเราต้องหัดเจอเรื่องน่าตื่นเต้นบ้างสิแล้วจะกลับมาตอนไหนเป็ด
พอเจอผีก็กลับเลยแม่
แล้วไม่กลัวเหรอ
กลัวสิแม่ เออพ่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรให้ผมพกไปมั้งไหม
พ่อมีแต่เข็มขัดมาสไลเดอร์ลูก
ให้เอาไปฟาดหัวผีเหรอแล้วแม่ล่ะมีอะไรให้ผมพกไปไหม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแม่เหรอ ก็มีอยู่นะ
ดีเลยแม่ผมขอยืม
ได้สิลูกแต่ว่ามันอาจจะหนักหน่อยรอแม่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแม่ไปหยิบมาให้
ไหนแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแม่
อันนี้จ้ะสมเด็จเอเค
แม่นี่มันปืน
ก็ใช่ดิเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแม่สมัยตอนพ่อหนุ่มๆพ่อก็โดนแม่เอาไอ้เนี่ยแหละจี้มาทำผัว มึงอย่ามั่วไอ้กล้ามรับไปสิลูก รู้สึกศักดิ์สิทธิ์ขึ้นบ้างไหม
ก็รู้สึกอุ่นใจอยู่บ้าง มันจะยิงผีเข้าเหรอแม่
ไม่ได้ให้เอาไปยิงให้เอาไปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฉย
สมเด็จเอเคนี่หนักจริงๆผมขออะไรที่เบากว่านี้ได้ปะ
ๆเบากว่านี้เหรอก็มีสำลีเอาไหม
เอา
แต่ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ
เอา
แล้วลูกจะพกสำลีไปล่าท้าผีเหรอ
เอา คืออะไรที่มันพกง่ายกว่าสมเด็จเอเคผมเอาหมดอ่ะ
เออก็ได้
ขอบคุณที่แม่เข้าใจบุญคุณนี้ผมจะไม่มีวันลืม
มากันครบหรือยัง
แล้วไอ้ควิกล่ะ
ยังไม่เห็นมาเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่นี่ก็เลยเวลามามากแล้วนะเอาไงดีล่ะ
จะไปต่อหรือพอสำนี่
แต่พวกเราไม่ได้เอาธูปมาเลยนะ
ถึงเอามาก็ไม่รู้อยู่ดีว่าต้องจุดยังไงจุดกี่ดอก
ถ้างั้นเอางี้เราเริ่มออกเดินทางกันเลยไม่งั้นดึกแน่งานก็ไม่เสร็จโอเคตกลงตามนี้ไปแว่นนำ
ไม่เอาให้หัวหน้ากลุ่มสีนำ
ไม่เอาให้เป็ดสีนำ ไม่ได้เราเป็นผู้ชายให้ผู้หญิงนำสิเปิ้ล
จะได้ไปกันไหมเนี่ย
ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ